สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรดเอไปพี่พี่ค่ะ เจอเจอรถสวยอีกหนึ่งคันกับเจ็ดที่นั่งสไตล์น่ารักน่ารัก แล้วก็ขนาดกระทัดรัดโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวสำหรับใช้ในเมือง ใครที่มองหารถสวยสภาพดีชอบแบรนด์นี้แล้วชอบสภาพแบบอือหือว้าวๆต้องจัดเลยคันนี้ นี่เป็นสภาพแรกรับเข้าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆค่ะ มาอัปเดตให้ทันนะคะ ให้เห็นกันเลยกับ Toyota Sienta หรือนะคะฉายาเอาผ่านน้อยของเราจัดมาแล้วนะคะกับสีขาวนะคะได้ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้ราคาดีๆเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะภายในนี้บอกควบคุมทุกอย่างด้วยระบบไฟฟ้าด้านข้างประตูนะคะเปิดด้วยระบบไฟฟ้าด้านผู้โดยสารนะคะใครที่มองหารถสวยสภาพดีเกรด A แบบนี้ต้องทักเข้ามาได้เลยย้ำอีกทีนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ ทักแชท add ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะเบอร์ส่วนตัวเลยหรือนะคะใครสะดวกเข้ามานะคะอยากชมรถนะคะตัวจริงๆเลยคันจริงๆคันแบบมาดูทุกซอกทุกมุมได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะจะเข้ามาติดต่อนะคะสายด่วนเข้ามาหาก่อนนะจะได้อยู่ต้อนรับขับสู้กันนะคะอยู่อยู่บริการพี่ๆนะคะ หรือถ้าบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ต้องห่วงนะรถสไลด์มีบริการให้นะคะพี่ๆคะเอกสารเจ้าหน้าที่ไปดูแลให้หน้าบ้านหน้าชานเรือนคันนี้บอกเลยยอดจัดได้เต็มๆเลยนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดถึงแปดพัน เท่านั้นขึ้นอยู่กับเครดิตพี่ๆเลยไม่มีปัญหาเรื่องเครดิตแบ็คลิสบูโรนะคะจัดมาเลยบัตรประชาชนใบเดียวรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันได้เลยค่ะเรามาเริ่มดูสภาพแรกเข้ากันก่อนดีกว่าเริ่มจากในส่วนของตัวโคมไฟนะคะนี่ เห็นไหมคะเนียนใสกริบนะคะ แล้วก็นะคะไม่มีรอยร้าวนะคะไม่มีคราบไอน้ำในส่วนของตัวหลอดไฟได้มาทั้งตัวไฟโปรเจคเตอร์ แล้วตัวหลอดได้เป็นหลอดลูกแก้วมาให้แล้วนะคะคันนี้บอกเลยสภาพแบบ สวยอะออกห้างป้ายแดงนะคะอยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าแสน บาทนะคะรุ่นนี้นะคะเกือบๆเลยนะคะอยู่ที่เราเหลือเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะแล้วใช้งานเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นเองใครมองหารถสวยนะคะต้อง รถสวยสภาพดีต้องเป็นคันนี้เลยนะคะเพิ่มเข้าไปในอีกหนึ่งทางเลือกในการตัดสินใจถ้าในกรณีที่ยังไม่ทราบว่านะคะอยากได้รถรุ่นไหนประเภทไหนที่จะตอบโจทย์กับวิถีชีวิตนะคะหรือไลฟ์สไตล์ของพี่ๆคันนี้เลยอิ๋วว่านะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยพี่คะแล้วมาดูความเดิมของเขาอีกนะคะหนึ่งอันหนึ่งชิ้นนะคะด้านหน้าโลโก้ค่ะเป็นโลโก้แท้ๆเลยนะคะออกจากโรงงานมายังไงเราให้มาอย่างนั้นไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนแล้วก็กระจังหน้านะคะไม่แตกไม่หักเลยสักช่องเดียวเห็นไหมคะ นี่ อ่าป้ายทะเบียนไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ จัดให้เป็นกรุงเทพให้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในส่วนของการเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ยังใสยังเนียนยังกริบใช้งานได้ปกติเลย อ้อมมาด้านข้างอีกสักนิดนึงค่ะพี่ๆ ระหว่างที่อ้อมนะคะ ให้เห็นนะคะ เหลี่ยมสีคมอย่างชัดเลยค่ะ ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็รอยต่อระหว่างกันชนค่ะ แนบชิดสนิทมากนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานค่อนข้างที่จะดีเลย ดีมากๆดูแลนะคะ ดูแลดีมากๆนะคะ เบ้าโช้คค่ะ ไม่มีคราบรั่วคราบไหลซึมของเหลวใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็ในส่วนของยางค่ะ ตัวยางเห็นไหมคะ ตัวยางนะคะ ได้ยางขอบสิบห้านะคันนี้นะ ได้ยางขอบสิบห้าแล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะ แม็กไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยชนจากฟุตบาทใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะพี่ๆค่ะ ตัวยางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้ เลื่อนขึ้นมาด้านบนสักนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ตัดกับสีดำมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะคะ โอ้โหขนาดอ่ะถือว่าโอเคเลยอ่ะสำหรับแบบครอบครัวสมาชิกแบบสักประมาณห้าท่านเงี้ย สี่ถึงห้าท่านนะคะ แล้วก็มีสัมภาระชอบเดินทางคันนี้เครื่องพันห้านะคะ ออกตัวแรงอยู่นะนะคะ ไม่ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่อืดแน่นอนนะคะ ไม่อืดแน่นอนนะคะ ส่วนของกระจกค่ะ กระจกบานแท้นะคะ ยังอยู่นะคะ นี่เห็นไหมโลโก้นะคะ บานแท้เลย กุญแจคันนี้ได้เป็นระบบกุญแจรีโมทแล้วแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ แผงประตูด้านข้างค่ะ หัวน็อตไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตัวแผงเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย นี่คือสภาพแรกเข้านะคะ ขอย้ำว่าสภาพแรกเข้า กระจกนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้ว ฟิล์ม สาม เอ็ม มาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะ ของกระจกนะ บานแท้เลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแน่นอน ประตูแท้ ประตูเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้นะคะ ในส่วนของตัวเสาหลักค่ะ เสาหลักดู เอ่อ สีหัวน็อตซิเป็นยังไงนะคะ โอ้ นั่นค่ะ ไม่แกะไม่ไขนะคะ ตรงนี้ดีๆนะคะ มีแบบ วางแก้วน้ำดีไซน์ออกมาแบบเก๋ไก๋อยู่นะ น่ารักน่ารักนะคะ มา เรามาเปิดดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่า สตาร์ทเครื่องเลยเนาะ อ่า นี่เลขไมล์นะคะ เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่คือตอนรับเข้ามาใหม่ๆเลยนะ นะคะ มายังไงไปอย่างนั้นเลยนะ เลขไมล์นะคะ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นแบบสามก้านนะคะ ระบบทุกอย่างค่ะ ใช้งานได้ปกตินี่คือนะคะ ปุ่มนะคะ สำหรับนะคะ เปิดประตูแล้วก็ปิดประตูนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ด้านคอนโซลค่ะ คอนโซลนะคะ ใสสะอาดเลยคันนี้นะคะ นี่คือสภาพแรกเข้านะ นี่คือสภาพแรกเข้าแล้วก็หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ แบบ ดี วี ดี ค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์เอ่อ เป็นแอร์ manual เกียร์อัตโนมัติค่ะ โทษทีค่ะ เกียร์ เกียร์ เอ่อ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยครบเลย ด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นแอร์ยาวๆอย่างนี้ไหมคะ ไม่อึดอัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบาะพับได้นะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ เป็น เอ่อ เบาะผ้านะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดไม่ช้ำแน่นอนคันนี้ ใครสนใจนะ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ เข้ามาได้ตลอดติดต่อได้ตลอดเลย มา มาดูในอีกด้านหนึ่งกันบ้างดีกว่านะ ด้านของ เอ่อ ผู้โดยสารนะ อ่า อุ๊ย โทษ เราเปิดประตูโห ไปแรงมากนะคะ เลื่อนแรงมากนะคันนี้ ประตูบานแท้นะคะ นี่นะคะ หัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะ มีล็อกเด็กให้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ครบเลย อือหือ ประตูลื่นไหลไม่มีฝืดเลยคันนี้บอกเลยนะคะ โห ใช้งานแบบดูแลรักษาดีมากนะคะ รถที่นี่นะคะ ไม่มีพลิกสีนะคะ ไม่มีกอไม้นะคะ ไม่มีกลับสีนะคะ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย แล้วก็พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เราไม่รับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่นี่นะคะ ถ้า เอ่อ รถไม่เดิม โครงสร้างไม่เดิมนะคะ ที่นี่เราไม่มีนโยบายนะคะ ว่ารถที่นี่ต้องเป็นรถเกรด เอ นะคะ ถ้ารับเข้ามานะ แล้วรถที่นี่ก็ เอ่อ ได้รับรางวัลนะคะ พี่ๆคะ ได้รับรางวัลรถโดนใจก็คือรถที่นะคะ ตรวจผ่านการตรวจแล้วได้ เอ่อ สี่ดาว ห้าดาว อย่างนี้ค่ะ จากบริษัทตรวจรถนะคะ ของ เอ่อ ประเทศ เอ่อ ชั้นนำนะคะ จากบริษัทตรวจรถชั้นนำนะคะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้รถที่นี่ซื้อรถจะใช้งาน ห้า ปี สิบ ปี ต้องคิดนิดนึงนะพี่ๆค่ะ ไม่ใช่เห็นแก่แบบว่า โอ้โห มันถูกบางทีถูกเกินไปก็ไม่ใช่จะดีนะ เราต้องสมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นใครที่มองหารถสวยๆสภาพดีขอให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งคัน พี่ดูนี่คือสภาพแรกเข้า เห็นไหม ไม่ช้ำเลยตัวไฟเนียนใสกริบเลยนะคะ อ่า เห็นไหม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้ว สอง จุดค่ะ ตัวหนังสือตัวอักษรอยู่ครบนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังติดมาให้นะคะ จากโรงงานเลย เส้นไล่ฝ้าใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านบนหลังคาค่ะ ไม่บุบไม่เบี้ยวแน่นอนนะคะ คันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่มองหารถสวยๆสภาพดีนะคะ ต้องคันนี้เลย เครื่องเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากทักเข้ามาถามสอบถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ ทักแชทแอดไลน์มาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจอคลิปตอนไหนโทรได้ตอนนั้น รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น พนักงานขายมีถึง สี่สิบ ท่านนะคะ ใครไวใครได้นะคะ รถคันนี้นะฟรีดาวน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจนะ อย่าลืมนะ กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยแล้วทักเข้ามาได้เลย ชอบคลิปนี้หรือต้องการสอบถามรถรุ่นอื่น ก็สามารถติดต่อเข้ามาในคลิปนี้ได้นะคะ สอบถามได้ตลอดค่ะ อยู่ต่างจังหวัดสอบถามได้นะคะ อาชีพอะไรก็สามารถออกได้ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรพี่ทักเข้ามาได้เลย หรือถ้าติดแล้วเคยปิดไปแล้วก็ทักเข้ามาได้ สอบถามกันก่อนได้ มันมีเงื่อนไขที่จะคุยกันได้ แล้วพอ พากันไปได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรไปที่ไหนไม่จบลองมาที่นี่อาจจะจบก็ได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนรบกวนนะคะพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเกรด เอ ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ